ทุกคนวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 5 ตอนประมาณ 7:30ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปต่อคิว 50 คนแรกในการซื้อน้ำแล้วก็ลุ้นการ์ดของบัสกันนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้คิวหรือเปล่า
อึ้งมากค่ะถึงโลตัสแล้วคนเยอะมากๆ
ตอนนี้เป็นเวลา 7:44 ถึงโลตัสแล้วค่ะ คนรอเยอะมาก
วินาทีประตูห้างเปิดตอน 8 โมงค่ะทุกคนคือพากันวิ่งกรูเข้าห้างเลยค่ะจะบอกว่าเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนอันนี้คือครั้งแรกเลยทุกคนขออภัยในความกล้องสั่นด้วยนะคะอันนี้คืออยากเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูจริงๆค่ะว่ากว่าจะได้การ์ดมามันลำบากมาก
หนูว่าน่าจะทันนะ
แล้วเราก็มาต่อแถวตรงจุดบริการลูกค้านะคะตอนนี้น่าจะประมาณ 8 โมงกว่าๆค่ะ
ตอนนี้ประมาณ 8 โมงกว่าๆ
ถึงแม้ว่าจะต่อคิวแล้วแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะได้บัตรคิวหรือเปล่าค่ะเพราะว่าคนเยอะมากๆนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของพิงค์เลยที่ทำอะไรแบบนี้
ตอนนี้เป็นเวลา 9:54 นะคะ ยังไม่ได้แจกบัตรคิวนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่ารอตั้งแต่แบบเช้าแล้วนะ ตอนนี้ 10:23 ยังไม่ได้คิวบัตรเนสเล่เลยค่ะ แต่ว่าทางห้างเขาจะดูกล้องวงจรปิดนะคะ ว่าใครมาต่อแถว ตอนนี้ 10:35 ยังไม่ได้บัตรคิวเลยจ้า ไปกันต่อ 10:46 ยังไม่ได้บัตรคิว แต่ว่าแถวเริ่มเคลื่อนแล้วไปกันต่อ 10:58 ใกล้จะได้เขียนคิวแล้ว อีก 2 คิวนะคะ นี่ตอนนี้กำลังเขียนคิวนะคะ ตอนนี้ได้บัตรคิวแล้วนะคะ เย้ ตอนนี้ได้บัตรคิวมาแล้วนะคะ เป็นคิวที่ 35 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำแล้วก็ไปเอาการ์ดกันนะคะเฮ้ยตื่นเต้นแล้ว ตอนนี้กำลังต่อคิวขนน้ำกันนะคะ ตอนนี้เที่ยง 5 นาทีได้แล้ว น่ารักมาก
หลังจากที่ได้การ์ดมาแล้วนะคะก็ต้องขนน้ำวนไปค่ะน้ำทั้งหมดที่ทุกคนเห็นนี่คือ 90 แพ็คนะคะ
และนี่ก็คือน้ำทั้งหมด 90 แพ็คค่ะทุกคน จะกินหมดเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน แต่ว่าการ์ดบัตรต้องเป็นของเรา